อืม อืม แซ่บ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเด้อเมนูนะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันในแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะวันนี้พาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ซีมีอันแจ่วค่ะ แจ่วอันปลาแดกตอนค่ะพี่น้อง ผักแก้มบ่มีค่ะมื้อนี้กินแกงหน่อไม้อย่างเดียวนะคะเนาะก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะ มาค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง ยาวเลยเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้สด ใส่อันไข่ไข่อันไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงเริ่มสิเป็น อันโตนางแล้วพี่น้อง มามาค่ะ อืม ชอบมาก อืม อืม แซ่บ แจ่ว แจ่วอัน แจ่วตอนพี่น้อง อืม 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 แซ่บสุดยอด เมนูบ้านๆค่ะ แต่ว่าแซ่บ มามาค่ะพี่น้อง เมนูตามสั่งคือเก่าค่ะ เอฟ ซี ทาง TikTok เพิ่นขอมาค่ะพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น จัดให้เลยเด้อค่ะเด้อ จัดให้ตามคำขอเลยเด้อค่ะ เมนูแกงหน่อไม้ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อืม หน่อไม้สดพี่น้องแซ่บๆ อืม อืม แกงมากหอนๆ ส่วนสิได้หยิบกินกะเย็นเบิดล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า เจียวปลาแดกก็แซ่บแซ่บเจียวตอน กินกับหนึ่งปลานะพี่น้องอะ เจียวตอน แซ่บพี่น้อง ตอนปลาแดก แนวแซ่บ อืม เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะอืม อืม อืม แซ่บดูดนิ้วเลยพี่น้อง อร่อยดูดนิ้วเลยค่ะ ไข่มดแดงอัน รสซื้อมา ตั้งแต่สมัยมันได้หลายไหมพี่น้องช่วงช่วงนานไข่มดแดงได้หลายน่ะ ซื้อมาแล้วมาแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เอามาแกงกินยังแซ่บคือเก่าอยู่พี่น้อง ใส่ช่องฟรีซไว้ สีตอนปลาแดกแนวแซ่บ <laughs> สุดยอดเลยล่ะค่ะ อืม แซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กับแจ่ว แจ่วอัน บ่พี่เกินปลาแดกนี่โอ้สุดยอดเลยกินกับตอนปลาร้าเนี่ย อืม แซ่บ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเด้อเมนูนะ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งหวาน คำสุดท้ายพี่น้อง เผ็ด เผ็ดแจ่ว แต่ว่าก็แซ่บ ทั้งแจ่วทั้งลูกโดดพี่น้องเอ้ย มีแห้งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะสวัสดีค่ะ